สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถขุดขนาด สิบ ตันนะฮะอ่ามาแนะนำให้ชมกันนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นรถขุดของยี่ห้อ KOMATSU นะครับเป็นรุ่น พี ซี หนึ่งร้อยขีด หก อี นะครับอ่าเป็นรุ่น หก อี นะเรียกได้ว่าเป็นสุดท้ายของรุ่น หก เลยนะครับตัวนี้นะครับอ่าแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยเขานะฮะเขาติดสติกเกอร์ พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ มานะครับตัวนี้นะครับเนี่ยนะอ่าญี่ปุ่นเนี่ยติดสติกเกอร์ พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ มาเรียบร้อยเลยนะครับเพราะว่าเจ้าตัว พี ซี หนึ่งร้อย กับตัว พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยนะฮะขนาดมันไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับอ่าจะต่างกันที่ความยาวช่วงล่างนิดเดียวเท่านั้นนะครับถ้าเกิดท่านใดที่เอาตัว พี ซี หนึ่งร้อย ไปเนี่ยก็สามารถติดสติกเกอร์ พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็รับงานของรถขุด สิบสอง ตันได้เลยนะครับนี่ญี่ปุ่นก็ทำเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นเป็นตัว พี ซี หนึ่งร้อย นะฮะแต่ว่าเขาติดสติกเกอร์ พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ แบบนี้มาจากโรงงานเลยนะครับอ่าแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยเขาเป็นรถขุดที่เขาติดปากคีบนะฮะมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับอันนี้เป็นปากคีบโรงงานนะถ้าเกิดท่านใดที่ได้ใช้นะฮะเอาไปคีบไม้คีบวัสดุรีไซเคิลเนี่ยตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับเป็นหัวคีบไม้แบบนี้เลยนะครับมาพร้อมเลยจากโรงงานนะครับอ่าแล้วก็ในส่วน boom arm ของเขาเนี่ยก็สวยนะครับไม่ได้มีรอยร้าวรอยดามอะไรนะฮะเนี่ยฮะเป็นตัว พี ซี ขีดหกนะฮะที่ค่อนข้างสวยมากๆเลยนะครับคันนี้นะครับเนี่ยนะเนื้อตัวเนื้อตัวเนี่ยเรียบเนียนดีมากๆนะครับไม่ได้มีรอยผุอะไรเลยนะครับแล้วก็ชุดเฟรมของเขาเนี่ย ก็มาสวยมากๆเช่นกันนะครับไม่ได้มีรอยผุอะไรนะส่วนมากนะฮะรถที่เขาติดปากคีบมาแบบนี้นะครับส่วนมากเนี่ยจะใช้งานในรถเอ่อจะเป็นรถที่ใช้งานในโรงงานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงล่างของเขาเนี่ยจะไม่ค่อยได้โดนดินได้โดนหิมะเท่าไหร่นะครับทำให้ช่วงล่างของเขาเนี่ยมาสวยมากๆนะครับเนี่ยนะฮะช่วงล่างสวยหมดเลยนะครับอ่าสวยนะครับคันนี้นะครับ เนี่ยนะเดี๋ยวให้ดูเฟรมอีกฝั่งด้วยนะครับ เนี่ยนะฮะสวยนะครับช่วงล่างสวยนะครับ อ่าหล่อนะครับอันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพเครื่องยนต์กันนิดหนึ่งนะครับตัวนี้ก็จะมีเก๊ะด้านข้างมาให้เรียบร้อยเหมือนกันนะครับตามสไตล์รถขุดอยู่แล้วนะครับ อ่านี่นะ ด้านบนสวยนะครับหลังคาไม่มีอะไรผุเลยนะครับ เนี่ยนะชุดแพร control แห้งหมดนะครับ เนี่ยนะครับแห้งสวยดีมากๆเลยนะครับไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนของตัวชุดแพร control แล้วก็ตัวมอเตอร์สวิงเลยนะครับแห้งดีมากๆนะฮะแล้วก็เครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้เนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์สี่สูบปกติเลยนะครับตัวนี้นะครับนะเป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะเดี๋ยวเราไป ดูในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ใกล้ๆกันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไปเลยนะเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยต้องใช้สองมือเปิดนะครับโอเคไปดูกันครับเนี่ยนะครับเปิดขึ้นมาเนี่ยก็จะหน้าตาประมาณนี้นะแล้วก็เจ้ารหัสเครื่องของเขาเนี่ยตัวนี้จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ KOMATSU สี่ ดี หนึ่งร้อยสองนะครับตัวนี้นะครับอ่าเป็น สี่ ดี หนึ่งร้อยสองนะเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบนะครับ นี่นะครับเครื่องยนต์มาแห้งสวยดีมากๆเลยนะครับแล้วก็การทำงานของเครื่องยนต์ของเขานะครับก็ทำได้แน่นและก็เงียบดีปกติมากๆด้วยเช่นกันนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเราตัดลงไปด้านล่างนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปเปิดในส่วนของปั๊มไฮดรอลิกด้านข้างรถดูกันต่อไปนะครับอ่ะโอเคไปครับ นี่นะครับในส่วนของปั๊มไฮดรอลิกเนี่ยก็มาแห้งสวยมากๆเช่นกันนะครับไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนไหลออกมาจากตัวปั๊มเลยนะครับเรียบเนียนสวยหมดเลยนะฮะอ่าโอเคนี่นะครับด้านข้างก็ติดสติกเกอร์ พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ หมดเลยเช่นกันนะครับนี่นะ KOMATSU นะครับตัวนี้มาสวยนะเนื้อตัวเนี่ยเรียบเนียนดีมากๆเลยนะครับตีตาข้างหลัง KOMATSU แบบนี้เลยนะครับตามสไตล์นะฮะอ่าแล้วก็ถัดมาฝั่งนี้นะฮะก็จะเป็นในส่วนของแผงหม้อน้ำนะครับผมนี่นะฮะ อ่าสวยนะแผงหม้อน้ำก็มาสภาพสวยเช่นกันนะครับนี่นะ โอเคเดี๋ยวมาเปิดทัวร์เก๋งดูกันบ้างนะครับ ชิปเนี่ย อ่าเดี๋ยวปีนขึ้นไปดูนะครับ นี่นะสภาพหน้าตาภายในก็จะประมาณนี้นะฮะก็ถือว่าสภาพคันนี้เนี่ยก็มาสวยเลยนะครับตัวนี้นะครับสภาพเหมาะสมกับสภาพภายนอกนะตัวนี้นะครับเดี๋ยวลองนั่งให้ดูนะครับ อึ๊บ อ่านี่พอนั่งแล้ว feeling ก็จะประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวลอง test กำลังแขนให้ดูกันนิดนึงนะครับ นี่นะฮะอ่าปั๊มแรงนะอันนี้กดตัวลอยได้นิ่มๆเลยนะครับอันนี้เป็นรอบต่ำสุดของเขานะครับเนี่ยนะรอบเครื่องต่ำสุดเลยนะครับก็สามารถกดตัวลอยได้นิ่มๆนะพวกระบบอุปกรณ์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้ปกตินะครับนี่นะคีบนะฮะยก boom arm ขึ้นลงนะครับทำได้ปกตินะครับ เดี๋ยวลองอีกฝั่งด้วยนะครับ สวิงซ้ายขวานะฮะตามไม้ตามมือดีปกติหมดเลยนะครับ นะฮะ อ่าแต่ว่านี้ผมไม่ได้เร่งเครื่องนะครับถ้าเกิดเร่งเครื่องใช้งานกันจริงๆเนี่ยเขาจะทำได้ไวกว่านี้เยอะมากเลยนะครับนี่นะอันนี้เป็นรอบต่ำสุดนะครับ นะตัวเดินสู้หมดนะครับ บิดซ้ายบิดขวานะฮะสู้หมดนะครับอ่า นี่นะครับ ปั๊มตัวเดินก็ถือว่าทำงานได้แรงดีปกตินะครับตัวนี้นะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยเขาเป็นรุ่น หก อี ที่มีระบบแอร์มาพร้อมเลยนะครับตัวนี้เนี่ยแอร์ก็มาเย็นพร้อมใช้เลยนะเอาไปก็ลุยงานได้เลยนะครับตัวนี้นะครับอ่าโอเคนะฮะอันนี้ก็เป็นในส่วนของสภาพภายในนะครับแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะครับของตัวรถขุด พี ซี หนึ่งร้อย หก อี คันนี้นะครับอ่าแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะฮะและอยากจะลองดูคลิปการทำงานของเขาเนี่ยแบบละเอียดละเอียดนะครับแล้วก็รูปรอบคันแบบละเอียดนะครับผมก็สามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยนะครับหรือว่าโทรเข้ามาก็ได้นะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวพอใครต่อเข้ามานะครับอาจก็จะส่งรูปของเขาเนี่ยแล้วก็วิดีโอเนี่ยนะฮะให้กับลูกค้าได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับอ่านี่กันนี้ คันนี้ก็ถือว่ามาสวยนะครับ เครื่องปั๊มของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นแรงดีปกติหมดเลยนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะฮะกับตัว KOMATSU PC หนึ่งร้อยขีด หก อี คันนี้ครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ